สวัสดีครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับมาดูบ้านผลงานบ้านหลังใหม่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โครงการ The City Bangna นะครับ ก็เป็นหมู่บ้านนะครับที่อยู่ทำเลแถวๆเมกะบางนานะวันนี้พาเพื่อนๆมาดูบ้านในหัวข้อทำบ้านปล่อยเช่าให้ต่างชาติทำยังไงบ้างนะครับ มาดูก่อนนะฮะจริงๆไอ้บ้านหลังเนี้ยมันถูกเลือกมาเพื่อจะปล่อยเช่าโดยเฉพาะนะดังนั้นพวกโจทย์จำนวนห้องนอน โจทย์ไซส์บ้านอะไรต่างๆ มันจะค่อนข้างเหมาะเดี๋ยวเราเล่าไปเรื่อยๆนะครับจะได้เรียนรู้ผ่านอันนี้ไปนะครับ เข้ามาโซนแรกนะครับโซนจอดรถนะตรงเนี้ยจอดได้สองคัน สบายๆนะครับแล้วก็ทางโครงการเขาจะมีเสียบปลั๊กให้แล้วนะครับเผื่อใครจะชาร์จ อี วี Charger นะครับบ้านเนี้ยมันจะสร้างค่อนข้างเต็มพื้นที่นะก็เดี๋ยวพามาดูข้างในบ้านเลยนะครับด้านหน้าบ้านเนี่ยเขาก็จะให้พวก digital door lock อะไรมาแล้วแหละแต่ว่าสิ่งที่ทางผมมาทำเพิ่มนะอย่างเช่นเนี่ยเอาง่ายๆเลยเนี่ย step ทางขึ้นอย่างเงี้ย เนี่ยต้องมาทำเพิ่มนะครับเดินมันต้องข้ามอย่างนี้แต่ตอนนี้ก็คือทำ step มาเพิ่มนะครับแล้วก็มันจะมีพวกตู้รองเท้าอยู่แล้วนะที่ให้มาแต่ว่าเราก็ต้องทำพวกเพิ่มฟังก์ชันให้เขาแหละเนี่ยเพิ่มชั้น นะครับเพิ่มชั้นเก็บของให้นะครับชั้นนี้ก็ปรับได้นะเอาเข้าออกได้ นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันในบ้านนะครับภายในบ้านเนี่ย ก็จะเป็นบ้านที่ที่ผมเล่าไปแล้วแหละเพื่อปล่อยเช่าต่างชาติใช่ไหมดังนั้นโครงของบ้านเนี่ยผมว่าค่อนข้างจะ ดูครบครันดูสมบูรณ์นะครับ เดินเข้ามาโซนแรกนะครับเราก็จะเจอกับโซนโต๊ะทานข้าวนะอย่างโต๊ะทานข้าวเนี่ยเนื่องจากบ้านมันมีพื้นที่แหละก็ตัดสินใจวางแบบหกที่นั่งเนี่ยให้มันแกรนๆเลยให้มันยาวๆเลยโต๊ะกินข้าวสองเมตรนิดๆมันก็รับกับการนั่งหกที่นั่งหรือจะนั่งหัวโต๊ะอีกนิดหนึ่งก็ได้นะครับจริงๆบ้านนี้มันจะเป็นโล่งๆหมดเลยนะครับอันนี้เราก็มาเพิ่มในส่วนของ island เพิ่มนะครับเพราะว่าก็มีการคิดโจทย์กับทางเจ้าของบ้านนะทาง owner ว่าเอ๊ะอยากจะให้มันมี island หน่อยจะได้มีที่เก็บของเหมือนเป็นครัวเล็กๆที่มันอยู่ข้างนอกนะครับไว้เตรียมก่อนกินข้าวอะไรเงี้ยซึ่ง island เนี่ยทำก็จะมี ลิ้นชกลิ้นชักอะไรให้นะครับ นะงานบ้านนี้มันจะเป็นงาน built-in บวกกับงานเฟอร์นิเจอร์ลอยนะครับเดี๋ยวพาไปดูเรื่อยๆเพราะว่าส่วนหนึ่งคือมันเป็นการทำปล่อยเช่าก็จะพยายาม save cost นิดหนึ่งนะครับ island ทำ top เป็นหินอ่อนให้นะครับแต่ว่าตรงโต๊ะทานข้าวเนี่ยจะเป็นหินเทียมนะให้มันอยู่แล้วมันไม่เปื้อนนะครับอยู่แล้วทนแล้วก็ด้านบนนี่เราก็ทำให้นะฮะออกเป็นเหมือนเป็นเหล็กเพื่อเป็นชั้นวางของนะครับแต่จริงๆผมว่าเป้าหมายมันคือทำให้มันดูสวยแหละดูมันมี layer แบบบนล่างอะไรเงี้ยนะสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับในการทำพวกปล่อยเช่านะก็จะเป็นพวกการ ตกแต่งให้มันมีดูมี look and feel นะอย่างเช่นพวกรูปภาพอะไรพวกนี้อาจจะลงทุนไม่ได้แพงแต่ว่ามันทำให้บ้านมันดูสมบูรณ์ขึ้นนะอย่างผนังโล่งๆเนี่ยผมก็เพิ่มในส่วนของรูปภาพเข้าไปแล้วก็ม่านเนี่ยโครงการเขามีม่านทึบมาให้นะแต่เราก็เติมพวกม่านโปร่งเติมพวกบางรางม่านอะไรเงี้ยเพื่อให้บ้านมันดูมีความสมบูรณ์ขึ้น นะครับโคมไฟ chandelier ก็หาที่มันรับสเกลกับตัวโต๊ะทานข้าวนะยาวเกือบสองเมตรกว่า chandelier ก็ยาวแบบเมตรหกสิบหรือเมตรเจ็ดสิบนี่แหละไซส์ก็ให้มันกำลังดีนะครับ ถัดมาก็จะเป็นหัวใจของบ้านเลยนะครับหัวใจของบ้านก็จะเป็นส่วนของ living นะครับซึ่ง living บ้านนี้ค่อนข้างจะมี space นะคือผมอาจจะทำคอนโดมาเยอะแหละนะพอมาเจอบ้านเนี่ยบ้านมันเหมือนมันมีพื้นที่โล่งเยอะนะครับก็ต้อง adjust กันนิดนึงนะครับแต่ว่าในการออกแบบก็คือเราก็อยากจะทำให้มันนั่งได้หลายๆคนแหละนะครับก็เลือกโซฟา L shape มาผมว่ามันนั่งได้ตรงนี้ได้สามคนแล้วแล้วเราก็ยังมีเพิ่ม armchair อีกนะครับให้มันนั่งได้สี่คนนะครับในมุมของความสวยงามนะก็ทำบ้านให้มันมีตัวจดจำนิดนึงอ่ะนะครับก็จะทำแบบ armchair มันมีสีแดงใช่ไหมพวกหินอ่อนที่มาใช้นี่ก็เป็นสีเขียวเข้มๆอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างผนังทีวีก็ใช้กระเบื้องลายหินอ่อนนะนี่เป็นกระเบื้องแผ่นใหญ่เลยก็ใช้หินอ่อนให้มันมีสีเขียวๆนิดนึงนะครับก็คือพยายามจะใส่พวกสีสันเข้าไปนะครับในงานนะมันจะได้ดูแบบมีอะไรที่ดูสนุกขึ้นแล้วก็ดูน่าอยู่นะครับดูน่าจดจำนะครับเห็นบ้านหลังนี้ก็จะจำได้เอ้ยมันเป็นบ้านที่มี armchair สีแดงอะไรเงี้ยผมว่านะมันมันจะได้ดูครบสมบูรณ์นะครับโซนนี้กำลังยืนอยู่นะครับบ้านนี้ผมว่าออกแบบดีนะโซนตรงนี้ก็จะเป็น double volume ด้วยนะครับเนื่องความที่ว่า living room เนี่ยถ้าเราได้ความโปร่งของ double volume เนี่ยมันก็จะรู้สึกว่านั่งแล้วมันปลอดโปร่งนั่งแล้วมันสบายนะซึ่งบ้านหลังนี้ให้ตรงจุดนั้นได้นะครับแต่ทีนี้มันก็จะนำมาซึ่งพวกผนังทีวีเนี่ยก็ต้องทำการบิวเพราะเราก็อยากจะให้ตัวบ้านมันดูสมบูรณ์ใช่ไหมไหนๆมีผนัง double volume แล้วเนี่ยก็บิวให้มันขึ้นไปสุดถึงข้างบนเลยนะครับข้างบนเนี่ยเราก็จะเป็นงานแบบผนังบัวลูกฟักอะไรเงี้ยให้มันดูมีผนังมันดูมี detail หน่อยแล้วก็มาต่อด้วยกำแพงแผงหินนะครับแผงหินเนี่ยอันนี้ก็เป็นหินเทียมนะครับอันนี้ไม่ใช่หินจริงนะแต่ว่าลายค่อนข้างจะเหมือนจริงเลยแหละนะครับอันนี้ก็เลือกหินเทียมแบบแผ่นใหญ่นะอันนี้ก็จะเป็นแผ่นสองเมตรสี่สิบคูณเมตรยี่สิบนะครับสองแผ่นต่อเข้าหากันนะครับแล้วลายมันก็จะเป็นลายที่ต่อกันนะพยายามเลือกวัสดุให้มันเหมาะกับไซส์บ้านนะครับแล้วก็ตู้ทีวีนะเราก็ทำตู้ให้มันใหญ่หน่อยมีบานเปิดมีลิ้นชักอะไรเงี้ยก็คือใส่ฟังก์ชันให้มันมีที่เก็บของนะครับแล้วก็ตรงตู้ตรงนี้จริงๆมันก็เป็นตู้โชว์นะครับตู้โชว์เนี่ยเราก็ เอาตู้โชว์มาเพื่อให้มันปิดกับเรื่องหินอ่อนที่มันจะ มารับกันพอดีนะสองเมตรสี่สิบก็ต้องมารับกับตัวตู้ตัวนี้นะครับตัวตู้โชว์ก็ทำให้มันดูมีมิติหน่อยนะฮะใส่กระจกเงาซ้อนเข้าไปนะครับสังเกตว่าห้องนี้บ้านนี้มันจะมี built-in ไม่ได้เยอะนะฮะอย่างโซนนี้เป็นโซนที่ built-in เต็มๆแต่โซนอื่นๆก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยมาวางนะครับเดี๋ยวเราอธิบายกันไปแล้วก็เดี๋ยวบอกด้วยว่าซื้อที่ไหนนะประมาณนี้นะครับสำหรับโซน living กับ dining นะครับเดี๋ยวไปดูห้องครัวกันผมว่าห้องครัวก็เป็นส่วนสำคัญนะครับพื้นที่ชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะมีห้องน้ำนะอันนี้จะเป็นห้องน้ำแบบ เป็น washroom อะนะครับไม่มีโซนอาบน้ำนะก็จะเป็นสุขภัณฑ์อ่างล้างมือเท่านั้นเองนะครับ มาดูห้องครัวแล้วห้องครัวก็เป็นปัจจัยหนึ่งสำคัญนะผมว่าบ้านหลังนี้ออกแบบดีนะเพราะว่าครัวเนี่ยพื้นที่มันไม่ได้แบบเยอะ over scale มากจนมันต้องมีครัวฝรั่งมานั่งโชว์ใช่ไหมอันนี้เขาก็ทำเหมือนเป็นครัวไทยนะครับซึ่งสามารถจะมีบานเลื่อนปิดนะครับบานเลื่อนปิดตัวนี้ปิดปุ๊บทำครัวได้นะครับมีพัดลมดูดอากาศให้นะครับมีแบบพวกเคาน์เตอร์พวกนี้ เอ พี เขาให้มาหมดแล้วนะเรามาทำแค่เรามาเจาะ top ครัวติดเตาแก๊สติด hood อะไรเท่านั้นเองนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ผมว่าออกแบบดีนะคือด้านหลังบ้านมีโซนซักล้างนะครับ ใน detail เนี่ยโซนซักล้างก็ต้องมีการเพิ่มพวกกันสาดนะตรงนี้ก็คือไปหาซัพพลายเออร์มาทำกันสาดเพิ่มนะครับโซนซักล้างมีเครื่องซักผ้าใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้มีห้อง maid ด้วยนะครับห้อง maid ก็ขนาดใหญ่เลยนะถือว่าเก็บของได้มีห้องน้ำส่วนตัวด้วยนะครับที่เนี่ยเขาผมว่าเขาวางฟังก์ชันมาโอเคนะห้อง maid size ก็กำลังดี maid อาจจะอยู่ได้ถึงสองคนเลยด้วยซ้ำถ้าเกิดว่าใครมีมีแม่บ้านมีพี่เลี้ยงอะไรเงี้ยก็สามารถอยู่นี้ได้นะครับก็จะเห็นได้ว่าการออกแบบเนี่ยบ้านหลังนี้ที่มันถูกเลือกมาเพื่อปล่อยเช่าให้ต่างชาติที่เขามีงบเยอะหน่อยเนี่ยเพราะว่ามันตอบโจทย์นะฮะดูจากชั้นหนึ่งมี double volume ครัวได้ครัวปิดมีห้อง maid เพราะว่าคนเช่าเนี่ยผมว่าเขามาอยู่เป็นครอบครัวแน่ๆนะเขาอยู่เป็นครอบครัวเนี่ยเขาก็จะมีลูกก็ต้องตามมาด้วยมีพี่เลี้ยงมีคนทำงานบ้านอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นโจทย์ที่ บ้านเนี้ยมัน support ได้นะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราเดินเข้ามาตรงนี้มันก็จะเป็นโซนจริงๆผมว่าเขาทำเหมือนเป็นโซนเก็บของเก็บอะไรเงี้ยนะครับซึ่งอย่างที่บอกว่างบเราใช้ไปกับสิ่งที่มันจำเป็นเท่านั้นนะครับงบที่มัน drop ลงก็จะเปลี่ยนกลายเป็นวางเป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยนะครับอย่างนี้ก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยก็เป็นอีเกียนั่นแหละนะครับแต่เราก็หาสีสันที่มันดูแบบมีความเท่ๆมีความเข้มๆเก็บของได้เยอะนะครับแล้วก็แขวนกระจกเงากระจกเงานี่ก็โฮมโปรทั่วไปนะครับแต่แทนที่จะวางอันเดียวเราวางสามอันเงี้ยมันก็จะดูรับกับพื้นที่นะครับ ถัดมานะครับ อันนี้เราก็จะอยู่ในห้องนอนที่เขาเรียกว่าเป็นห้องนอนผู้สูงอายุละกัน ในห้องนอนผู้สูงอายุเนี่ยก็จะมีการวางฟังก์ชันได้ครบมากนะ ห้องนี้ได้กระจกบานใหญ่มองออกไปโล่งๆโปร่งดีนะครับ แล้วก็เตียงนี่เราวางเตียงห้าฟุต แล้วก็มีโต๊ะหัวเตียงสองฝั่งนะครับ อย่างโต๊ะหัวเตียงนี้ก็ของอีเกียนะ ก็เป็นแบบสีเข้มๆอะไรเงี้ย แต่ว่าเราจะเลือก shape ของหัวเตียงให้มันมีความออร์แกนิกนิดนึงนะครับ มีเลือกวอลเปเปอร์นะ คือไม่ได้บิ้วอะไรมากก็วอลเปเปอร์ก็เลือกที่มันมีลายมี pattern เยอะๆหน่อย มันจะได้ดูมีภาพจำนะ แล้วก็โคมไฟก็เลือกให้มันสีทองให้มันดูปิ้งปังขึ้นมาหน่อย แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตู้นะครับ เป็นตู้แพ็คของอีเกียนะ ผมก็ ไป customize ตัวตู้มา ผมก็คิดว่าบานตู้สีประมาณนี้มันเข้ากับวอลเปเปอร์เข้ากับอะไรดีนะครับ แล้วก็เป็นบานเลื่อนนะครับ คือพอมันไม่ได้ built-in อ่ะ มันก็ต้องหาเฟอร์นิเจอร์ที่มันลงกับ ลงกับล็อกของห้องใช่ไหมพอการมันจะลงได้เนี่ย ตรงเนี้ยพื้นที่มันไม่ได้เยอะนะครับ เราทำเป็นบานเลื่อนได้เนี่ย มันก็จะได้ตู้ที่ค่อนข้างเต็ม แล้วก็ เปิดใช้สบายนะครับ ส่วนของปลายเตียงนะครับ ด้วยความที่พื้นที่มันเหลือนะ ปลายเตียงเนี่ยเราก็มีโต๊ะทำงานนะอันนี้เขาคลุมพลาสติกอยู่พอดีเพิ่งมาติดตั้งแอร์ไปนะ ก็ได้โต๊ะทำงานแล้วก็มีกระจกเงานะครับ เอาไว้แต่งหน้า เอาไว้ทำงานหรือไว้แต่งหน้าก็ได้มีลิ้นชักให้ นะครับ โอเค ถัดมานะครับก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะ ที่เนี่ยในห้องนอนเนี่ยก็จะมีห้องน้ำด้วย เป็นห้องน้ำที่มี shower มีสุขภัณฑ์มีอะไรครบครัน ประมาณนี้นะสำหรับห้องนอนที่ชั้นหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเรา ขึ้นบันไดไปชั้นบนนะ แต่ว่าก่อนจะขึ้นไปก็ตรงนี้ก็จะมีห้องเก็บของนะใหญ่มาก ใหญ่มากเลยครับที่ผมเดินเข้ามาโอ้โหนะเราได้พื้นที่เก็บของอีกเบิ่มๆนะครับ ผมว่าเขาจัดบ้านมาดีนะ ส่วนหนึ่งคือบ้านมันหน้ากว้างด้วยแหละ มันก็จัดได้ เยอะเลยใส่ฟังก์ชันได้เต็มมาก เดี๋ยวไปดูชั้นสองกัน สำหรับพื้นที่ชั้นสองนะครับ ก็จะมีโซนตรงกลางก่อนนะ ชั้นสองจริงๆเขาก็ตรงนี้ก็จะจัดเป็น living room หรือเป็นโซนทำงาน หรือเป็นโซนแบบเอาเครื่องออกกำลังกายมาตั้งก็ได้ ตรงนี้เขาเป็นฟังก์ชันแบบ open ไว้นะครับ ซึ่งทำปล่อยเช่าตรงนี้ก็คิดว่ายังไม่ได้จำเป็นนะครับ แล้วก็มองไปตรงนี้มันก็จะเห็นเป็นมุมที่เป็น double volume นะฮะ ก็จะเห็นโคมไฟอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวเราพามาดู bedroom นะครับ ห้องชั้นบนเนี่ยมีอีกสาม bedroom ตะกี้เราดูไปแล้วหนึ่งนะครับ มาดู master bedroom ก่อนนะครับ ตัว Master Bedroom เนี่ยก็มีการตกแต่งนิดหน่อยนะ คือตกแต่งเฉพาะที่จำเป็นอย่างที่บอกว่าคอนเซปต์เราคือแบบนั้นนะครับ ซึ่งโซนแรกที่จะให้ดูนะ มาดูหัวเตียงก่อนละกันนะครับ หัวเตียงเนี่ยเราวางเตียง king size ให้นะครับ แล้วก็เรามีการกรุนะครับ กรุเหมือนเป็นไม้นะครับ จริงๆอันนี้กรุขึ้นมาเพื่อบังเสานะ มันมีเสานูนๆขึ้นมา ผมก็กรุแล้วก็ให้มันมีความหนาแล้วก็เล่นไฟไปซะเลย ก็คือเปลี่ยนตำหนิของตัวผนังเนี่ยให้มันเป็นเหมือนกลายเป็นดีไซน์แทนนะครับ เตียงวาง king size โต๊ะหัวเตียงสองฝั่งนะครับ โต๊ะหัวเตียงนี่จาก Modern Form นะ ก็ไซส์ผมว่ามันใหญ่ดี มันรับกับความเป็นห้อง Master Bedroom ดีนะครับ ปลายเตียงเนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ย ตรงนี้มันเป็น wallpaper นะครับ ก็จะเป็น wallpaper ลายไม้ วันนี้ไม่ได้กรุ แต่ว่าจะมีผนังตรงนี้ที่เราจะกรุเป็นผนังยื่นออกมา จริงๆแล้วก็คือตรงนี้มันเป็นตู้เสื้อผ้านะ ตู้เสื้อผ้าอยู่ฝั่งนู้น แต่ว่าห้องนี้มันต้องมีการกรุมาเพิ่มเพื่อเหมือนทำเป็น partition นะครับ ห้องมันจะได้แยกระหว่าง bedroom กับโซนแต่งตัวได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เรากรุมาแล้วก็ใส่ความหนาใส่ความแข็งแรงไว้นะครับ เพื่อที่จะสามารถจะยึดแขวนทีวีได้ ในห้องนอนเนี่ยก็จะมีพวกแบบโซฟา มีโต๊ะทำงาน slash แต่งหน้าได้อะไรเงี้ยก็พยายามใส่ฟังก์ชันนะ ซึ่งพวกนี้ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีเกียนะ แต่ว่าเราก็จะมีใส่พวกแบบโต๊ะข้างที่มันมีเหมือนเป็นโคมไฟเล็กๆนะครับ ก็เป็นความเก๋ของเฟอร์นิเจอร์ที่ผมไปหามานะครับอ่ะเดี๋ยวพามาดูโซนแต่งตัวนะครับ โซนแต่งตัวเนี่ยก็อย่างที่บอกว่ามีการกรุผนังกั้นออกมาใช่ไหม แล้วก็ปล่อยให้มันเหลือทางเดินไว้นะครับ ซึ่งทางเดินตรงนี้เดินเข้ามาก็จะเจอกับโซนแต่งตัวแล้ว โซนแต่งตัวเนี่ยก็จะวางเฟอร์นิเจอร์นะครับ เป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยนะครับ อย่างนี้ก็จะเป็นตู้ของอีเกียนะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นตู้ใหญ่หนึ่งตู้กับตู้เล็กหนึ่งตู้นะ แต่เอามาชิดกันนะครับ ก็ชิดกันแล้วก็ดูแบบว่าดูเข้ากันดีนะฮะ ดูเป็นเหมือนเป็นของชิ้นเดียวกันดีนะครับ ถัดมานะก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ อันนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้าเป็นเฟอร์ลอยเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นเฟอร์ของอีเกียนะ ก็เป็นตู้ที่มีฟังก์ชันเก็บของครบครันนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งที่เคยบอกว่ามันเป็นการกั้นผนังห้องใช่ไหม ตรงนี้เลยต้องเป็น built-in นะครับ พอเป็น built-in เนี่ยเราก็ทำหน้าบานที่มันเป็นกระจกเงาไปเลยนะครับ ซึ่งโซนตรงนี้ก็อาจจะแขวนเสื้อแขวนเดรสเก็บของเก็บกระเป๋าเดินทางอะไรได้ด้านบนนะครับ ก็มีพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับ สังเกตว่าเรา built-in นะ เราก็เลือกเฉพาะจุดพอไม่ต้องบิวทั้งหมดนะ เพราะอย่างเช่นตู้ built-in อย่างเงี้ย อันนี้อาจจะสี่ห้าหมื่นใช่ไหม แต่พอเป็นตู้เนี้ยมันเหลือ สองหมื่น ไม่เกินอะไรเงี้ย มันมันก็จะมีการคุม cost ที่มันไม่เหมือนกันนะครับ ปกติ built-in ก็จะแพงกว่าเฟอร์ลอยประมาณคูณสอง คิดง่ายๆนะครับ ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ต่างชาติเลือกหรือไม่เลือกด้วยนะฮะ ก็ห้องน้ำ master ก็ให้มันใหญ่หน่อย มีอ่างอาบน้ำนะครับ มี tower box ให้ แล้วก็มีสุขภัณฑ์ แล้วก็สังเกตว่าห้องน้ำก็ฟังก์ชันถือว่าจัดเต็มเหมือนกันนะครับ คือบ้านหลังเนี้ย Master Bedroom ใหญ่ ห้องแต่งตัวใหญ่ ห้องน้ำใหญ่นะครับ จะเห็นได้ว่าเขาเขาให้ value กับตัวห้องนอนหลักเราระดับหนึ่งเลยนะครับถัดมานะครับ อันนี้เป็นห้องนอนแรกของชั้นนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนรองกันนะครับ ห้องนอนรองก็ยังได้ฟังก์ชันที่ดีนะ ที่บอกว่าฟังก์ชันที่ดีคือทุกห้องนอนมันมีห้องน้ำในตัวหมดเลยนะครับ ห้องนอนที่สอง ห้องที่เหมือนวางโจทย์ไว้ว่าเป็นเหมือนเป็นลูกๆมาอยู่นะครับ ก็ออกแบบพวกเลือกสีเฟอร์นิเจอร์เลือกอะไรให้มันดู clean clean ดูขาวๆนะครับ แต่ว่าจะมีติดวอลเปเปอร์ตรงหัวเตียงเนี่ยให้มันออก tint เขียวนิดนึง มีแกลมๆของความเขียวมีทองนิดนึงนะครับ ก็ให้มันเก๋ ห้องนี้เฟอร์นิเจอร์เกือบทั้งหมดมาจาก Index นะครับ ห้องนี้ก็เผื่อว่าต้องมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายอะไรเงี้ยนะ ก็เลยสั่งเป็นเฟอร์นิเจอร์ Index มาลงให้ ตู้เสื้อผ้าเนี่ยชุดก็ค่อนข้างใหญ่นะ ถือว่าเก็บของได้หลากหลายดีนะครับ มีห้อยมีอะไรเงี้ย แล้วก็ด้านบนพอมันไม่ใช่งาน built-in ใช่ไหมตู้ด้านบนมันก็จะปล่อยโล่งๆนะครับ บ้านหลังนี้สูงนะ สองเมตรกว่าเกือบสามเมตรเลยนะครับ ถือว่าเราได้บ้านหลังที่สูงด้วยนะ ไอ้พื้นที่เหลือเหนือตู้มันก็เลยเยอะหน่อยนะครับ มีโต๊ะแต่งหน้านะ ก็อันนี้ก็ซื้อเซตของ Index เอส บี เขามาวางนี่แหละ ผมว่ามันก็จัดการง่ายดีนะครับ ในส่วนของห้องน้ำนะ ห้องน้ำก็จะมีเหมือนมาตรฐานเลย มีอ่างล้างมือ มีสุขภัณฑ์ แล้วก็มีโซน shower นะครับ โซน shower ก็ค่อนข้างใหญ่นะ แต่นี้ก็ไม่ได้กั้นกระจกนะครับ คือเราติดแค่เครื่องทำน้ำอุ่นให้ แต่ว่าไอ้กั้นกระจกผมว่า มันก็ชุดนี้ก็สักเกือบ สองหมื่น ก็แล้วแต่ว่า owner อยากจะ spend เงินเพิ่มไหมนะ แต่ถ้าไม่ได้ spend ผมว่าบางทีลูกค้าเขาก็ไม่ได้ซีเรียส หมายถึงคนมาเช่าอ่ะนะครับ เขาก็มองให้ Master Bedroom มันมีสมบูรณ์ ห้องนอนอื่นๆก็ ลดหลั่นกันไป ถือว่ารับได้นะครับ ห้องถัดมานะครับก็เป็นห้องที่สาม ของชั้นนี้นะครับ ห้องนอนที่สามเนี่ยวางโจทย์ไว้ว่าเป็นห้องทำงานก่อนละกัน เพราะว่าจากที่คุยกับทางเอเจนต์มาเนี่ยมันมีต้องสามห้องนอนแล้ว มีชั้นล่างหนึ่งใช่ไหมแล้วตะกี้เราดูไปแล้วสองนั้นห้องนี้ก็เลยมองว่าเออเอาเป็นห้องทำงานแล้วกันนะครับ ก็วางเป็นแบบเฟอร์นิเจอร์ของอันนี้ก็อีเกียนะ ก็เป็นตู้ลิ้นชักเป็นอะไรผมว่ามันสีไม้มันเข้มๆเท่ดีนะครับ แล้วก็พอมันเป็นห้องทำงานเนี่ยก็จะให้ feel แบบรูปภาพขาวดำเก้าอี้เป็นหนังหน่อยนี้เก้าอี้ modern form นะให้มันดูตัดขึ้นมา แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือผนังด้านหลังเนี่ยเราใช้เป็นลายไม้ซี่ๆนะครับเป็นวอลเปเปอร์นะเป็นวอลเปเปอร์ที่มันดูมีมิติ ผมว่ามันก็ทำให้เหมือนห้องที่มันเรียบๆเนี่ยมันดูมีอะไรกับผนังนี้นะครับห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับห้องน้ำก็จะอยู่ฝั่งนี้ ห้องน้ำก็ได้ครบเหมือนกันนะ <laughs> ได้อ่างล้างมือสุขภัณฑ์แล้วก็โซน shower แต่เหมือนกันครับโซน shower ไม่ได้กั้นกระจกให้นะก็ไปกั้นทีหลังก็ได้นะครับถ้าคนเช่าเขา request ก็ไปว่ากัน นะแต่ว่าอันเนี้ยจากแว่วๆมาเหมือนบ้านเนี้ยเช่าได้แล้วนะตอนนี้รอคนเช่าย้ายเข้าซึ่งเขาก็ขอว่าห้องเนี้ยให้วาง ตู้วางเตียงก็เดี๋ยวมีจัดมาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับบ้านที่ตกแต่งเพื่อให้เช่านะเดี๋ยวเราลงไปสรุปกันด้านล่างแล้วกัน ครับนั่นก็คือทั้งหมดนะครับของบ้านแบบตกแต่งเพื่อปล่อยเช่านะถ้าผมมา recap นะครับก็ recap เรื่องสำคัญสำคัญในเรื่องการปล่อยเช่าเนี่ยข้อที่หนึ่งเลยนะครับทำเลนะผมว่าในโซนบางนาเนี่ยมันมีพวกโรงเรียนนานาชาติมี community ของพวกคนจีนต่างชาติที่เขามาเช่าอยู่กันอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยโซนเนี้ยรับรองปล่อยเช่าได้แล้วก็ผม research มาก็ถามนักลงทุนหลายๆท่านนะครับบ้านโซนบางนาเนี่ยปล่อยเช่าดีนะหัวกระไดไม่เคยแห้งแต่ว่าอยู่ที่ว่างบประมาณ segment แล้วก็ความเหมาะสมของบ้านที่เราจะเลือกนะครับเรื่องที่สองก็คือ layout นะครับจะสังเกตได้ว่าจากที่พาทัวร์ทั้งหมดเนี่ยบ้านถ้าเราเลือกฟังก์ชันที่มันครบเนี่ยอย่างบ้านหลังนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันสี่ห้องนอนนะครับห้องน้ำมันมีประมาณห้าห้องมีห้อง maid มีครัวปิด master bedroom ก็มีอ่างอาบน้ำ living room ก็ได้เป็น double space อย่างเงี้ยผมว่ามันเป็น layout ที่ถือว่าครบครันนะครับจอดรถได้สองที่ layout บ้าน floor plan ค่อนข้างครบครันดังนั้นผมว่ามันอยู่เป็น family ได้นะครับสี่ห้องนอนเนี่ยผมว่ามันอยู่กันได้แบบ หกเจ็ด คนน่ะสบายๆเลยนะครับแล้วก็สเกลบ้านโอเคนะครับถัดมาก็จะเป็นเรื่อง detail ในการตกแต่งและสังเกตด้วยว่ามันจะมีทั้ง built-in แล้วก็มีเฟอร์ลอยผสมผสมกันนะเพราะว่าอะไรการปล่อยเช่าเนี่ย cost ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ต้อง concern นะฮะดังนั้นก็จะพยายามคุม cost ให้กับ owner นะครับก็จุดไหนต้อง built-in เราก็ built-in อย่างเช่นผนังด้านหลังก็ทำให้เต็มก็ทำให้เต็มนะครับทำให้บ้านมันดูครบดูสมบูรณ์นะครับแต่บางส่วนที่เป็นเฟอร์ลอยที่มันจะ save cost ได้ก็วางนะครับอย่างเช่นห้องนอนเล็กอย่างเงี้ยผมก็วางเป็นเฟอร์ลอยหมดในห้องเงี้ยมันก็ balance มาเพื่อ budget ได้ cost มันตีแล้วมันคุ้มค่านะครับจะได้คุ้มค่าลงทุนประมาณนี้นะสำหรับการตกแต่งบ้านปล่อยเช่าให้ต่างชาตินะครับยังไงเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากให้ผมเข้าไปช่วยดูแลก็ผมขึ้น contact ไว้ให้ด้านล่างนะครับก็ติดต่อกิ้งก้างกันเข้ามาได้นะจะพยายามเข้าไปดูแลให้นะครับแล้วก็หรือใครจะอยากจะปรึกษาเรื่องลงทุนอะไรเงี้ยเออบ้านนี้ดีไหมอันนู้นดีไหมก็คอนโดไหนดีก็ส่งแชทมาคุยกันได้ทักแชทมาคุยกันได้นะครับโอเคก็ประมาณนี้สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง Why Buy This Condo ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ประมาณนี้บ้านหลังใหญ่พูดเยอะเหนื่อยแล้วไปก่อนสวัสดีครับ